เลขมงคลคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มิถุนายน 2568 จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะ เพื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณ ให้ดูเอาเองน่าจะดีที่สุดนะครับ เห็นชัดนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้คุณเห็นเป็นเลขอะไรเอาตามที่เห็นเลยนะ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือว่าจากล่างขึ้นบน หรือจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมาก็ตามใจนะครับ บางคนนี่มีเคล็ดลับเอาไปบวกลบคูณหาร ใส่สูตรถอดสมการอะไรอีกก็ได้นะ ที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ก็สุดแท้แต่ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะครับ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ ถ้าสนใจก็ลองไปใช้ดูครับ ขอให้โชคดีนะฮะ